เข้ากับลุคตีมึงดอกดอก
เต็ม
ลืมด่ามันกระเป๋ากูก็ดอก
ว่ากูแต่งปากซอยต้องรู้ว่ากูเสียค่าเครื่องสำอาง ปกปิดระดับล้านเพราะว่าแม่เป็นสายฉาบหน้า
อ่ะแล้วพอถึงจุดนี้เราก็ผลักลงมาอย่างนี้
เหตุผลที่ไม่ลงรองพื้นคือกูเน้นบัตรออนเน้นบัตรออน กูเห็นมึง pre-order ตั้งแต่4 ปีที่แล้วกูยังใช้อยู่
คือเราอะได้มาตอนปี 2017 ปี 2017
ทุกคนคิดว่าเพื่อนคนไหนในกลุ่มเป็นคนที่แต่งหน้าช่วยที่สุด3 2 1ชี้ค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับ brinkkty and Friends ไอ้สดใสกันหน่อยได้ปะ and Friends yes สำหรับคลิปนี้นะคะเรากลับมากับของเพื่อนตามคลิปที่ทุกคนขอกันนะคะคือเราจะมาแต่งหน้า everyday look ของแต่ละคนก็คือจะมาแชร์ everyday look ว่า
เพื่อนๆใช้อะไรกระเป๋าเครื่องสำอางมียังไงขั้นตอนการแต่งหน้าแต่ละคน
อะไรยังไงบ้างคิดว่าทุกคนน่าจะรอชมกันกดไลค์กันไว้ก่อนนะคะอ่ะ3 2 1ยกค่ะตริง อันนี้ของสเนสิตเพิ่งเปลี่ยนเพราะว่ารู้สึกว่าอันเก่ามันแบบเน่ามากก็เลยอยากจะเปลี่ยนให้แบบว่ารับกับอะไรใหม่ๆแล้วก็แบบสะอาดมากเป็นคนสะอาดไงก็เลยแบบทุกอย่างก็จะดูสะอาดเป็นปกติอะไรอย่างเงี้ย
ร้อนมาก
อ่ะคนต่อไป
ปกติเราใช้หลุยแต่ว่าวันนี้ลืมเอามานะคะก็เลยใส่ย่ามธรรมดามาเป็นย่ามที่แถมฟรีจากอินฟรี
ว่ามันคงคอนเซ็ปต์เดิมว่าใช้ของของบิงใช้ของของบิง
แต่กูอะคิดว่ามันคือของของบิงของของบิง
โคตรที่ของที่ขโมยมา
ก็เลยแบบ
ทุกอย่างมา
แค่พกเป็น
ทุกอย่างเป็นของบิง
วันนี้ก็เลยแบบทำเป็นมีหน่อยละกัน
ปกติไม่มี
ไม่ใช่แค่ของบิงหรอกของมึงกูก็ยืมมาแล้ว
แต่ปกติใช้
หลุย
หลุยวิกตอง
หลุยสำเพ็งหลุยสำเพ็ง
อ่ะข้อต่อไปค่ะตูนค่ะ
อันนี้นะคะมาจากของแถมที่ญี่ปุ่นนะหนังสือญี่ปุ่นนะ
ตูนซื้อหนังสือ
อะไรความรู้
มันเป็นเหมือนแบบที่ขายในคีโนอ่ะ กลมๆก็เอาไว้ใส่ดินสออันนี้ก็คือเอาไว้ใส่พวกรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
อ่ะคนต่อไปเฟิร์น
อันนี้ได้มาจากร้านที่ฮีติงนะคะเจ้าของร้านอยู่ไหน
ตายแล้วกิจการแล้ว
รวยเกินไปรวยแล้วก็เลยไม่ขายแล้ว
เหมือนกันเลยอ่ะดีใจ
เจ้าของร้าน
ของแม่ของแม่ของแม่
แม่ใช้โปเกมอนอันนี้
ขันลุกสั่น
ขันลุกกับแม่
ลุกอีกลุกหนึ่งไงที่ทุกคนไม่ค่อยเคยเห็นจริงๆเป็นคนชอบใช้ของอะไรแบบนี้ยี่ห้อเลอสปอร์ตแซ
ของพิงเป็นนารายานะมันใช้สะดวกเพราะว่าจริงๆเป็นคนแบบชอบแบบห้อยไว้แบบที่กระจกอย่างเงี้ย
อันนี้เข้ากับลุคอยู่นะ
คือของมันก็ดูน่ารักอยู่แล้วแล้วพอพิงมาใช้มันก็ทำให้ของเนี้ยดูแพงขึ้นไปอีก
เข้ากับลุคตีมึงดอกดอก
ดี
ลืมด่ามันกระเป๋ากูก็ดอก โอเคงั้นพร้อมแล้วก่อนไปเดี๋ยวดูแต่ละคนกันก่อนว่าหน้าเป็นยังไงหน้าสดปะ อ่ะขั้นตอนแรก primer แล้วกัน บางคนใช้ บางคนไม่ใช้ ใครใช้ยกมือขึ้น
คืออันเนี้ยเพิ่งซื้อมาเพราะว่าอยากลองก็เป็นของ Make Up Forever นะคะ สีชมพู
ของเราใช้เป็นของ Smashbox จริงๆ ปกติใช้ Hourglass แต่ว่าวันที่แบบอยากแต่งหน้าจริงๆ จังๆอ่ะก็คือจะใช้ตัวนี้เพราะมันเป็นสูตร Photo Finish เราไม่เน้นสายธรรมชาติ เราเน้นแต่งหน้าไปถึงหน้าปากซอย
เน้นให้รู้ว่า
ออกไปปากซอยต้องรู้ว่ากูเสียค่าเครื่องสำอาง จะทาเฉพาะช่วงบริเวณที่เน้นอะใต้ตา แล้วก็พวกแบบร่องแก้ม แล้วก็จมูก โอเคเรียบร้อย
ขั้นตอนต่อไปคอนซีลเลอร์นะคะ หยิบของทุกคนขึ้นมาค่ะ ตริง แต่ไอตูนมันไม่ใช้
ไม่ใช้
อ่ะตอนนี้ของบิงเปลี่ยนไปใช้ Too Faced เป็นตัวรุ่น Born This Way นะคะ อันนี้แบบเลิศมากแล้วมันอันใหญ่มากๆ จะใช้เป็นสี Natural Beige นะคะ อันนี้ใหญ่ใหญ่มากจริงมึง
ดูเหมือนรองพื้นเลย
เออใช่ใช่แต่เหมือนรองพื้น
บิงจะใช้ฟองน้ำช่วยแล้วเดี๋ยวนี้มันง่ายเว้ย
ปกติมือ
ปกติมือเหมือนกัน
ปกติมือแต่วันนี้ก็จะใช้ฟองน้ำเหมือนกัน
อ่ะ เสร็จแล้วของบิง
ของเฟิร์นใช้เป็น Hourglass นะคะ อันนี้สี Fawn ใช้มาสักพักแล้วรู้สึกว่าชอบ
ปกติเราใช้ Tarte อันนี้คือเลือกสี light คือจริงๆไม่ได้เลือกหรอกบิงให้มาบิงให้มา เราอะไม่สนเรื่องหน้าลอยไงเพราะฉะนั้นถ้าสมมติอะไรขาวๆเฉดไหนที่ว่าบิงมันไม่อยากทิ้ง แต่ว่าไม่มีใครใช้ได้มันให้เรา เราก็เออลอยไปไม่เป็นไรลอยไปไม่เป็นไรอย่างน้อยเงินกูก็ยังมีอะไรเงี้ย
ไม่ลอยแต่หน้าลอยไม่เป็นไร
เออใช่คือ trick ของเราก็คือเอาใส่มือแล้วก็ทา คือเราอะไม่แปะที่มือ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเปลือง เราก็เลยแปะตาข้างนี้แล้วก็จิ้มตาข้างนี้มาใช้ข้างนี้ แล้วเราจะไม่จับกับตรงนี้ใช่เราเปลืองเราจะจับกับตรงนั้นอย่างนี้
ไม่ได้
ใช้ได้2 ปีว่า5 ปีไม่หมดเลยกูใช้อย่างเงี้ยปิดแล้วก็ต่อ คือแต่ละคนมันจะมีการแต่งหน้าของตัวเองที่มันจะเข้ากับตัวเองที่สุดถึงแม้วิธีมันจะผิดมา
เออจริงจริง
ถึงแม้ว่า
ช่วยหรืออะไรแต่ออกมาแล้วมันจะออกมาค่ะใช้ของคนอื่นไม่ได้
ไม่ได้ ของพิงใช้เป็น NARS นะคะ ชื่อรุ่นว่า Radiant Creamy Concealer สีคัสตาร์ดส่วนใหญ่ก็จะทาใต้ตาเพราะเป็นคนใต้ตาดำแล้วก็ทารอยสิว คือเป็นคนชอบกดสิวมาก มันก็จะมีรอย
เราก็ใช้ Hourglass สีเดียวกับเฟิร์นเลยก็คือสี Fawn จะแปะบริเวณที่เป็นรอยสิวทั้งหมดก่อน แล้วก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วค่อยเกลี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นใต้ตา แนะนำให้เกลี่ยเลยไม่งั้นมันจะตกร่อง
อันนี้ใช้ MAC นะคะ คือรุ่นเนี้ยมันจะมีมอยเจอไรเซอร์อย่างเราอ่ะ เป็นคนหน้าแห้งก็เลยใช้ยี่ห้อนี้สี NC 20นะคะ เวลาทาก็ง่ายๆเลย เน้นใต้ตาแล้วก็รอยตรงนี้ ตรงนี้ ไม่มี trick เพราะว่าชุย
ทุกคนคิดว่าเพื่อนคนไหนในกลุ่มเป็นคนที่แต่งหน้าชุ่ยที่สุด3 2 1ชี้ค่ะ
ไม่แต่ไอตูนไวเว้ย
แต่โอเอาโอเคก็ได้
แต่ถ้าช้าสุดกูว่า
ละเอียดสุดละเอียดสุด
แต่ละเอียดสุดนี่
มึงทาเราไม่ละเอียด
แต่ไม่ได้ละเอียดคือช้าเฉยๆ
อ่ะขั้นตอนต่อไปรองพื้นค่ะหยิบที่ทุกคนใช้ขึ้นมาค่ะ3 2 1ไปอีแม่ก่อนเลย
โอเคเราใช้ Lumina Silk Foundation ของ Armani นะคะอันนี้ดีมากๆมันเป็นงานเบาที่ดูเป็นงานผิวแต่ว่าปกปิดระดับล้านเพราะว่าแม่เป็นสายฉาบหน้าก็คือทั่วหน้าเลยแต่ว่าปกติจะเร็วมากๆเพราะว่าใช้ฟองน้ำแล้วมันก็จะเนียนด้วย
ของพิงพิงใช้เป็นจองแซมุนนะอันนี้เป็น cushion เป็นสี medium
ของบิงนะคะตอนนี้ที่ใช้อยู่จะใช้ของโจวีน่าของกีแก้มเนี่ยแหละเราก็ใช้กับฟองน้ำไข่มันด้วยแต่ปกติจะใช้วันที่ไปงานซึ่งกูก็ไปทุกวัน
ใช้ทุกวัน
ก็คือกูใช้ทุกวันพอทารองพื้นแล้วมันทำให้ผิวเราดูแบบว่าว้าวว้าวจะใช้แบบหนึ่งปั๊มประมาณนี้แล้วก็ทาแบบจุดไปตามหน้าอย่างเงี้ยซึ่งเอาจริงๆกูก็ใช้ทางหน้านี่แหละแต่คือมันเนียนมากมึงแต่คือจริงๆแล้วมันต้องชุบน้ำแต่คือกูขอราดเลยแล้วกัน
เฮียแล้วมันลองโอ๊ยป้ามันเอาไปได้มีโซฟาหัวเทียงแกงกูนะเฮีย
โอ้ยเฮียสายปี
แป๊บนึงนะกางเกงมึงก็อยู่นี่
ก็จะแบบเนียนขึ้นจากเมื่อกี้ตอนแรกเนาะ
คือต่อไปของกูเป็นของ Tom Ford นะอันนี้เป็นสี 03 Ivory Silk บิงให้มาบิงให้มา
แล้วเหรอ
เออใช่เป็น cushion เว้ยอันนี้คือเฉด 0.3
ที่ขาว
ที่ขาวสุดแล้วแต่ก็คือไม่มีใครสามารถใช้ได้ก็เลยมาตกอยู่ที่กูซึ่งกูก็รับซึ่งกูก็รับ คือลอยไม่ลอยไม่รู้แต่ก็ใช้ไว้ก่อน
เขาบอกตบแรงๆน่าจะมี texture ที่
ตบของมึงเองเถอะ
อันนี้ใช้ของ Tom Ford นะคะแต่ว่าอ่านไม่ออกอะ
ปาเลตูเน่ปาเลตูเน่มันน่าจะไม่ใช่ภาษาอังกฤษ
ปาเลตูเน่
ชื่อรุ่น Teslet Foundation นะคะสีเบอร์3ค่ะใช้ได้นานมากคือตั้งแต่แบบฝรั่งเศสนี่กี่ปีแล้ววะ3
ไอ้เหี้ยเขา
หมดอายุแล้วว่า
2
คนแล้วนะ
เพื่อนนะพอๆคอนซีลเลอร์กูนะ
แล้วก็
โอ้
คือมันไม่เป็นไรเว้ยกูเพิ่งใช้อันเนี้ย
อ๋อ
โอเค
ใช้5 นิ้วเลยวะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะคิ้วค่ะชูค่ะเป็นอันที่เชื่อว่าสาวๆน่าจะขาดกันไม่ได้
คือของพิงอะพิงจะใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วเพราะว่ารู้สึกว่ามันเขียนง่ายของ L'Oreal Paris นะคะแล้วก็อันเนี้ยจะเป็นที่ปัดคิ้วเป็นของ 4U2 คือพิงอะชอบเพราะว่าราคามันถูกแล้วก็คือมันจะเป็นแบบสีใสๆก็คือเหมือนแบบปัดให้แบบแค่มันขึ้นไปเฉยๆเป็นคนถนัดเขียนข้างล่างก่อนแล้วค่อยทำทรงข้างบนอะ
ของเฟิร์นจะใช้เป็น Intuit นะคะแล้วก็จะปัดคิ้วด้วย Golden Rose ของเฟิร์นก็จะเขียนตรงฐานข้างล่างก่อนเหมือนกัน
ของบิงนะจะใช้เป็นอนาตาเซียนะคะจะชอบใช้เป็นแบบฝุ่นเพราะว่าเราสักคิ้วเนาะมันจะเขียนง่ายไงก็เขียนตามทรงคิ้วเลยใช้เบอร์02ใช้สีแบบอันนี้คือพอดีกับสีผมเลยแหละก็จะใช้สีเข้มก่อน Benefit นะคะอันนี้เปลี่ยนสีคิ้วแล้วก็ปัดหัวคิ้วนิดนึง
เคยเห็นคนวัด
ของสลันนะคะสลันจะใช้เป็นอนาตาเซียค่ะแบบฝุ่นใช่ป่ะแล้วก็อันนี้เป็นแบบดินสออนาตาเซียเป็นเหมือนแบบเจลใสที่แบบว่าปัดให้คิ้วอุยคือเราอะรู้ว่าเราอะพื้นที่ในการขัดเบ้าน้อยเนี่ยเห็นป่ะตรงเนี้ย
ขัดเบ้า <laughs> ไม่ได้ขัด
ขัดเบ้านั่นแหละคือเราก็จะวัดแค่ว่าอย่างนี้เราเห็นเขาทำ
จมูก
ให้คิ้วมีมิติเราเห็นทุกที่ที่แวะเขาก็วัดอย่างนี้นะแล้วก็อันนี้หางตา
เร็วหนึ่งที มือสั่น
เราไม่เคยแต่งหน้าออกกล้องมาก่อนเราเลยตื่นเต้นนิดนึงอ่ะแล้วพอถึงจุดนี้เราก็ผลักลงมาอย่างนี้ เดี๋ยวมันจะธรรมชาติเดี๋ยวมันจะธรรมชาติเดี๋ยวก่อนอ่ะแล้วเราก็เขียนตรงนี้ขึ้นไปให้มันมีสันนี้แล้วเราก็ ค่อยๆวาดไม่ได้ ไม่มันได้คืออันนี้เราตื่นเต้นมือเราเลยสั่นแต่ถ้าปกติเราแต่งเองอ่ะมันก็โอเคสวยเลยอย่างนี้แล้วเราก็วาดนี้มาแล้วตรงนี้มึงก็ต้องแบบว่าอย่างนี้วาดขนขึ้นมาให้มันอุยๆอย่างนี้เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะเปลี่ยนไปใช้แบบฝุ่นของเคสเพราะว่าอนาตาเซียอันนั้นมันเปลืองไงแต่ถ้ามีของบิงเราก็จะใช้อนาตาเซียของบิงมากกว่า
ใครชื่อชินจัง ยกมือขึ้น
ไม่คือแกอาจจะคิดว่ามันไม่โอเค อ่ะได้ใช่ปะล่ะอ่ะอย่างนี้ blend
แล้วมันขึ้นไปข้างบนน่ะ
เนี่ยมันต้องอย่างนี้ blend ไง blend กูเห็นพี่ออสทำอย่างนี้ให้กูอย่างเงี้ย
เดี๋ยว mention เขาเลยเขาเสียหาย
จริงให้มันดูเหมือนเป็นคิ้วมีมิติอ่ะแล้วเราก็จะเกลี่ยไป
อ่ะสวยแล้วสวย
เห็นไหมแล้วเสร็จแล้วพอมันเลอะเราก็ใช้ อันนี้เป็นสีใสเราก็มาเรียนรู้จากบิงว่าโอเคเวลาเราปัดอะส่วนทางกับรูขุมขน
ของตัวไหน Etude House ค่ะ Drawing Eyebrow
ทริคมีไหมทริค
ไม่มีเสร็จแล้วเนี่ย
ได้อยู่เลย
เข้ากับมัน
อ่ะ1 นาที
อ่ะต่อไปปอมนะคะ
ใช้อยู่3อย่างนะคะเป็นของกิโกะเอาไว้เขียนขอบแล้วก็อันนี้เขียนตรงกลางแล้วก็ข้างในแล้วก็อันนี้ปัด อย่างนี้ก็คือวาดขอบไปก่อนค่อยๆวาด ใช้ที่ปัดอนาตาเซียใสๆอย่างนี้ให้มันดูอุยๆ
ของเราก็จะใช้ที่เขียนคิ้วของ Benefit หมดเลยก็จะมีมาสคาร่าคิ้วแล้วก็มีที่เขียน2แบบ ก็จะเติมเฉพาะช่วงปลายตรงนี้นะคะที่มันแหว่งไปปลายอันนี้นะคะเขาจะเป็น3แฉกอยู่แล้วมันก็เลยจะเขียนออกมาแล้วได้เป็นขนเหมือนขนคิ้วอะ ปัดก็จะใช้ใสๆอันนี้ของ Intuit ขั้นตอนสุดท้ายก็คือใช้มาสคาร่าที่เป็นสีเดียวกับผมในตอนนั้นปัดย้อนเหมือนกัน
แก้มค่ะ เสร็จยังมึงอะโอเคอะเริ่มที่ฟอร์มก่อน
อันนี้ก็คืออันที่ใช้บ่อยสุดนะคะของ Peripera เบอร์ 03
ไปถึงปาก
ใช่ถึงปากเลยมาตรงเนี้ยคืออันนี้ก็ไปดูใน YouTube เหมือนกันว่ามันต้องปัดตรงนี้แหละ
โอเคปัดครึ่งหน้าตรงนี้ยกเว้นตากับคิ้วแล้วก็หน้าผากที่เหลือปัดหมด
เหตุผลที่ไม่ลงรองพื้นคือกูเน้น blush on เน้น blush on
ของเราใช้ palette เดียวนะคะก็คืออันนี้ ND Bloom ข้างในก็จะมีมาให้ครบเลยทั้งแบบครีมแล้วก็แบบฝุ่น ก็จะใช้สี glow ก่อนอันนี้มันจะไม่ค่อยมีสีมากแค่จะช่วยให้แบบดูเป็นเล่นไฟอ่ะ
My love is on
ก็จะปัดตรงนี้
My love is on fire. So burn baby burn.
Now burn baby burn.
เสร็จแล้วก็จะใช้ blush ของ palette นี้ก็จะเป็นสีออกค่อนข้างชมพู blush แบบครีมเสร็จใช่ป่ะก็ต้องลงแป้งฝุ่นนิดนึงอ่ะ
แล้วมันจะทำไมให้อยู่นาน
ให้มันเซ็ตตัวไงพอเซ็ตตัวเสร็จแล้วก็ค่อยปัดที่เป็นฝุ่นข้างล่างเนี่ยค่ะก็จะปัดสีนี้ก่อนทำหน้าที่เหมือน glow คือปัดแค่ตรงนี้ เสร็จเสร็จจริงเนี่ย
ของพิงก็จะใช้อันนี้ For You to Sugar Bell เน้นตรงนี้แล้วก็ถูๆไปเลย คือชอบใช้แปรงแบบเล็กๆอ่ะมันจะได้ control ได้ว่าแบบมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย
อ่ะ trick คือ
เข้าปัดแค่แบบตรงโหนกแก้มเฉยๆอ่ะแล้วก็แบบถูๆไป แล้วก็อ่ะตรงนี้นิดนึงอ่ะเสร็จแล้ว
ของเฟิร์นใช้อนาตาเซียนะคะรุ่น Blush Trio อันนี้เป็นสี Berry Adore แต่ว่าส่วนใหญ่เฟิร์นจะใช้2สีนี้แบบผสมกัน มันก็แบบแถบจมูกนิดนึง
โอเค
เสร็จแล้ว
อ่ะของเรานะคะมี Bobbi Brown อันนี้ที่ใช้บ่อยๆ Brightening Brick แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นออกโทนแดงซึ่งอันเนี้ยแซ่บมากนัวมากส่วนใหญ่บิงชอบใช้แบบมีแบบ shimmer มาเลยเพราะว่าเราจะเป็นคนไม่ชอบใช้ไฮไลท์ 2 in 1 ไปเลยทีเดียวอันนี้เป็นของ Tarte ซึ่งซื้อมาตอนเป็นเซตมันจะเป็นแบบเนี้ยซึ่งแบบมันเลิศมาก
ที่เราสามคนซื้อป่ะเฟิร์น
บิงก็จะปัดสีอ่อนก่อนนะก็จะใช้สีนี้ เน้นโทนส้มก็ปัด นิดนึงสุดท้ายคืออันเนี้ยแนะนำมากๆเพราะว่ามันจะประหยัดเวลาไงเราไม่ต้องใช้ไฮไลท์ไงคิวเพสอันเนี้ยผสมเลยเหมือนมันแบบไล่สีมา เดี๋ยวนะอันเนี้ยคุณว่าของกูหรือเปล่า
คือเราชอบยิงเพราะเราอ่ะเราจะได้รู้ไงว่าแบบพื้นตรงไหนที่เราแบบจะดูแบบแก้มป่องไปเวลาทาเนี่ยของ Too Faced นะคะเราก็จะใช้สีนี้แล้วก็ทาไปอย่างนี้แล้วก็ ขอนิดนึง
ขอใส่หน้ากูมั้งเมื่อกี้
แต่จริงๆเราเป็นคนชอบหน้าตัวเองฝั่งนี้เราจะตั้งใจแต่งฝั่งนี้มากกว่า
เฮ้ยสวยอะผิวดี โอ้โห พอแม่
แล้วเราเป็นคนที่ไม่มีไฮไลท์จริงๆอันนี้มีแต่เราไม่ใช้เราก็จะใช้ของพิงก็คืออันนี้ อย่างเงี้ย
ไปอีตู
โอเคของตูนนะคะก็จะใช้2อันคือโชเฟอร์นะแล้วก็ Tarte อันนี้
กูไม่ให้กล้องวงจรปิดไอสัตว์จับไม่ทันเลย
อันนี้คือดีมากเอาจริงๆมีทุกสรรพสิ่ง
ช่วยใหม่ได้ของอ่ะ กี่ปีแล้วอันนี้
ประมาณ3อันนี้
ไอ้
เดี๋ยว
ตรงนี้เหมือนโดนยุงกัดอ่ะ
เดี๋ยวสิวะ ประมาณนี้เสร็จ
สีเดียว
สีนี้แล้วกันสีนี้อะไรวะก็เนี่ยเนี่ย
ต้องทำอ๋อต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ด้วย
ทำไมนะ
โอ้ เสร็จจ้ะ
โอเคงานตานะคะ3 2 1 ริง
ใช้หลักๆอยู่2อันนะคะเป็น Naked Petite Peach แล้วก็อันนี้เป็น Becca นะคะ ก็จะใช้อันนี้ก่อนหลักการก็สีเข้มข้างหลังสีอ่อนข้างหน้านะคะ สีส้มตรงกลาง แล้วก็สีอ่อนนะคะข้างหน้าแค่แบบให้มันพอมีสีที่ตา
นี้มันปัดสีเดียวก็ได้ป่ะ
เสร็จแล้วก็ใช้อันนี้นะเบก้าสีที่ใช้บ่อยสุดก็เป็นอันนี้ ก็ขึ้นมา ทาให้มันดูแบบมีอะไรอันนี้คือเหมือนแค่เติมกากเพชรไปที่ตาแค่นั้นเอง เสร็จแล้ว
ไหนดู
เสร็จแล้วก็จะใช้อายไลเนอร์ Heroine Make นะคะเป็นสีน้ำตาลเป็นหัวปากกาเมจิกก็จะเขียนแค่หางนะคะไม่เขียนทั้งอัน ประมาณนี้
ปกติก็จะใช้ palette ของ Tarte แล้วแต่สีที่แต่งตัวในวันนั้นนะคะอย่างวันนี้ก็ไม่อยากแต่งเข้มมากละกันก็จะใช้เป็น palette นี้ เราจะใช้สีสีอ่อนไล่ไปเข้มก็จะเป็นโทนน้ำตาล1 2 3แล้วก็สีนี้4เอาสีที่1ที่อ่อนที่สุดทาไปทั่วตา สีที่2นะคะอันนี้ก็จะคัดเบ้า ก็จะใช้สีที่3ที่เข้มขึ้นมาอีกนิดนึง พอเสร็จแล้วก็จะใช้แปรงปลายตัดแบบนี้เอามาเขียนอายไลเนอร์ก็ใช้สีที่4สีสุดท้ายที่เข้มที่สุดนะคะ โอเคเรียบร้อยตาประมาณนี้ค่ะ
ของพิงจะใช้เป็น palette ของ Innisfree เน่าๆนิดนึงเนาะเพราะว่าจริงๆปกติเป็นคนไม่ค่อยเขียนเท่าไหร่วันนี้เพื่อนเขียนกันก็เลยอยากทำบ้างก็เดี๋ยววันนี้จะทาสีชมพูก็จะเป็นสีนี้ แล้วก็ใช้สีที่อ่อนหน่อยสีนี้ ทาแค่แบบหัวตา เสร็จแล้วอันนี้พิงใช้ของ Majolica มันเป็นเหมือนกับดินสอครีมครีมหน่อยพิงจะเขียนแค่แบบเหมือนหางตาเฉยๆ
ของเฟิร์นนะคะจะใช้เป็น Urban Decay Black Talk แล้วก็ Etude Moody Romance สีอ่อนทาทั้งเปลือกตาก่อน แล้วก็สีเข้มทาที่หางตา ใช้สองสีนี้ทาเปลือกตาก่อน ต่อไปจะใช้สีนี้นะคะ ใช้หางตา แต่สีแบบน้ำตาลขัดเบ้าแบบ แล้วก็ใช้สีนี้แถบที่หัวตานะคะ จะใช้อายไลเนอร์ของ Maybelline อันนี้เป็นแบบเจลใช้สีน้ำตาลใช่
อันนี้ดีมาก
อันนี้ซื้อตามบิง ของเฟิร์นจะเขียนแค่แบบหางตาเหมือนกัน โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้เสร็จแล้ว
ข้างกูจะหลับอีกนานปะ อ่ะของบิ๊กนะคือเราจะใช้อันนี้ อันนี้เป็น palette ของโจวีน่าเหมือนกันเป็นสี Dessert นะคะ มันจะเป็นแบบโทนส้มๆ อันนี้คือตาที่แต่งออกมาให้ดูแล้วข้างหนึ่งง่ายมากแรกคือใช้ glitter นะทุกคน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยแปรงหัวใหญ่นะ ใช้สีแบบอ่อนๆ แล้วก็ใช้สีเข้มขึ้นมานิดนึง อีกเฉดนึงหางตาหน่อยๆ แต่อันนี้แค่แตะๆพอ แปรงที่เป็นหัวตัดจิ้มสีน้ำตาลที่เข้มที่สุดนะ แล้วก็อย่างนี้ตาสั้นมาก เพราะฉะนั้นนี้เราต้องเขียนหางตาให้มันยาวๆ เราจะเขียนใต้ตาก่อน แล้วเราก็ใช้สีเดิมสีเข้มอะเขียนเป็นเหมือนอายไลเนอร์ก่อน แล้วพอเสร็จแล้วปุ๊บใช้อายไลเนอร์ อันนี้บิ๊กใช้ Etude นะ แต่ทีเนี้ยมันจะดูทู่ถูกปะก็ใช้แปรงหัวตัด เออ มันจะดูฟุ้งๆอย่างเงี้ยเห็นไหม แล้วมันก็จะดูหางตายาว ดูตาโตขึ้น
ไหนไหนหันมาหน่อย
เห็นปะ ประมาณนี้ ขั้นต่อไปค่ะ
มากูเลยแล้วกัน
เฮ้ย
ของตูนใช้ palette เดิมนะคะ Tarte ก็คือใช้แปรงของ Tarte เหมือนกันที่เป็นสองหัวแบบนี้ ส่วนใหญ่ base ก็คือ Fortunate นะคะ อ่ะเลือกสีในการ Skillful นะจ๊ะ ประมาณนี้แล้วก็ใช้ Extraordinary ก็จะเป็นแบบ glitter เฮ้ยอยากจะแนะนำอันเนี้ยคือแบบดีจริงๆมึงมูจิโคตรถูกแล้วก็โคตรดีอ่ะ ใช้อายไลเนอร์ของ Intuit สีน้ำตาลเข้ม คือแบบชอบเขียนยาวๆไว้ก่อนแล้วก็มาทำแบบนี้ทีหลังอ่ะเหมือนแบบ
โอ้ย
ให้มันยาวเหมือนเดิม
เหมือนแบบดูว่าเราจะเอาสั้นประมาณไหนดีแล้วก็ลบที่มันยาวออก
อ๋อแล้วไม่ก็ยาวเพิ่มนิดนึงขีดเพิ่ม
ไม่ก็ยาวเพิ่มถ้าไม่พอใจมันก็เขียนเข้าไปอีกแล้วก็ดัดขนตาแล้วก็มัสคาร่าก็ Maybelline ธรรมดา
สอนแต่คนอื่นแต่พวกมึงไม่เคยคิดจะสอนเพื่อนใกล้ตัว
เหมือน
ก็ได้อยู่ปะ
เออก็ได้นะ
อ่ะตาสลันพรคนสุดท้ายแต่งตา
ที่เพิ่งตื่นเป็นห่วง
3 2 1ตาสลัน
โอเคเมื่อกี้ก็เป็น part ไร้สาระไปแล้วหมายถึงว่าขับ โอเคค่ะต่อไปจะเป็น part สาระบ้างทางสะดวกละอยากหยิบอะไรก็หยิบกลับเลยตอนเนี้ยโอเคก็คือของเรานะคะเป็นอนาตาเซียรุ่น Modern Renaissance
เรเนซอง
อ๋อโอเคก็คือเหมือนกับว่า
ก็คือเหมือนกับว่าอันเนี้ยกูเห็นมึง pre-order ตั้งแต่4 ปีที่แล้วกูยังซื้อใช้อยู่
คือเราอะได้มาตอนปี 2017 ปี 2017 อันนี้เป็น palette แรกที่เรามี แล้วเราก็เลยแบบเฮ้ย palette หนึ่งแพงมากแบบ1,500เราก็เลยตั้งมั่นว่าโอเคเดี๋ยวถ้าเราซื้อ palette อะเราจะใช้ให้มันหมด ใช้สี base แบบว่าแป้งหัวใหญ่ให้มันฟุ้งๆ เราจะใช้ของเพื่อน เราจะชอบโทนนี้ มันส้มอิฐ
ของเพื่อน
เดี๋ยวเราก็จะใช้สีนี้ แล้วเราก็เอาสีเข้มเข้ามา
ต่อไปลิปสติกนะคะ แต่ละคนก็เดี๋ยวมาดูว่าใช้อะไรบ้าง แต่ว่ามีคนใช้ซ้ำกันเยอะอยู่เนาะ สำหรับสีลิปของบิงนะคะ บิงจะชอบใช้เป็น matte อย่างเดียวเลย หรือไม่ก็เป็น velvet อันนี้เราใช้ของโรแมนนะคะ อันนี้สีสวยมาก เป็นสีส้มอันแรกที่เราทานะ เป็นรุ่น Zero Velvet Tint นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ สีเบอร์ 15 นะคะทุกคน จะชอบทาข้างในให้เป็นสีตรงข้ามกันมันจะสวยนะ เป็นสีม่วง อันนี้จะเป็นของ TCE สี No Better นะคะ จะเป็นรุ่น Velvet Lip Tint เหมือนกัน อันนี้ดีมากๆ 2 อันเนี้ยแล้วลุกออกมา มันจะเป็นแบบไล่สีอะเนาะ
สำหรับตูนนะคะก็จะใช้ 2 อันนะคะ base อะจะใช้เป็น Dior Lip Maximizer Collagen อันนี้ มันจะมีความจืดอะพอเสร็จก็ค่อยแบบใช้เลือกสีตามใจชอบ อันนี้ใช้มามองสี Brick Rose นะคะ มันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยสายฝอเบาๆจืดๆแบบจืดไปถึงโลกหน้า
คือของกูใช้เป็น Dior Addict อันนี้สี541
นี่ไงทุกคนใช้
แต่คือของกูจริงๆก็จะใช้ Lip Maximizer ของตูนก่อนเหมือนกัน แล้วก็ค่อยทาอันนี้ แล้วก็บางทีข้างในนิดนึงก็จะใช้สีส้มข้างใน Romance 13 อีโตโตริ
ของเฟิร์นใช้ E2D รุ่น Better Lip Talk สี Velvet
ของพิงก็จะใช้ประมาณ 3 ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็น Lip Tattoo เหมือนกันสี 541ตัวเนี้ยพิงทาอันแรกคือพิงรู้สึกว่าเวลาทาเนี่ยแล้วคือเหมือนสีมันติดทนนะ คือมันสีมันจะออกแดงอะพอแบบอยากให้มันรู้สึกว่าแบบปากชมพูหน่อยก็จะทาตัวนี้ Rouge Dior Ultra Care Liquid นี้เป็นสี 808 แล้วก็ถ้าอยากให้แบบปากมันจืดๆหน่อยก็จะใช้ตัวนี้ของ Dior เหมือนกันเป็น Lip Glow Oil
ของเมลใช้ตัวนี้นะคะ อันแรกก็จะเป็น Lip Tattoo ที่เพื่อนๆใช้กันเบอร์ 541 นะคะ อันนี้ติดทนมากๆ แล้วก็จะทาลิป Oil Glow 4012 อันนี้ทับ เพื่อให้แบบปากดูเป็นเงาๆ ดูสุขภาพดี
ของเราก็จะใช้หลักๆเป็น 2 อันนะคะ ก็คือ Dior Lip Glow เพราะว่าเป็นคนปากแห้งมาก เวลาทาลิปแล้วมันชอบแบบเป็นขุยๆ แล้วก็จะใช้อันนี้ที่ใช้บ่อยๆเป็น YSL Velvet Cream เบอร์ 216 ก็คือทาอันนี้ก่อน แล้วก็อันนี้ ถ้าไหนไม่ได้แต่งหน้าก็ใช้อันนี้อันเดียว
อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ก็คือขนเพื่อนมาแต่งหน้ากัน7คนถือว่าหาทำในระดับที่แบบว่าเอาเป็นว่าก็มาตามคำขอแล้วนะคะที่ทุกคนขอมาว่าแต่ละคนใช้ทริคใช้ของอะไรยังไงกันบ้างรวมๆมาให้แล้วใครชอบสายไหนก็เอาไปแต่งตามกันได้นะคะเอาเป็นว่าวันนี้เรา7คนก็มาแชร์ทริคการแต่งหน้านะคะว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะชอบกันสำหรับวันนี้เราไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยจ้าอย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์